อาคารพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยเป็นอาคารส่วนหนึ่งที่อยู่ในหอภาพยนตร์องค์การมหาชนโดยถูกจำลองมาจากโรงถ่ายภาพยนตร์เสียงสีกรุงในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นศูนย์กลางการผลิตและพัฒนาของวงการภาพยนตร์ไทยเลยก็ว่าได้ครับ และคุณพุทธพงษ์เจียมรัตตัญญูนักวิชาการภาพยนตร์จะมาเป็นคนถ่ายทอดเรื่องราวของอาคารพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยแห่งนี้ให้กับเราได้รับรู้กันครับ
คุณวิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีอะไรมากมายกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยครับ ไม่ทราบว่ามีอะไรยังไงอยู่ในที่ต่างๆเหล่านี้บ้างครับ
ครับที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยชั้นที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่านิทรรศการหนึ่งร้อยปีภาพยนตร์ไทยจะเป็นโซนที่ให้ความรู้คนเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทย
ครับ
นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเรานับทศวรรษที่หนึ่งนะครับทศวรรษที่หนึ่งก็คือเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับเพราะว่าเราพบเจอหลักฐานว่าหนังเข้ามาฉายในเมืองไทยครั้งแรกเนี่ยคือวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบ
มีหลักฐานอย่างนั้นเลย
ครับหลักฐานเป็น ข่าวหนังสือประกาศโฆษณาในหนังสือพิมพ์บางกอกไทม์นะครับ
ครับ
ในสมัยรัชกาลที่ห้าว่ามีฝรั่งชื่อว่า เอส จี มาคอฟสกี้เนี่ยเขาลงชื่อไว้เขาจะนำหนังเข้ามาฉายที่โรงละครหม่อมเจ้าอลังการนะครับคนนี้คือหม่อมเจ้าอลังการ
ครับ ครับ
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณประตูสามยอดนะครับเราไม่มีรูปภาพโรงละครมาให้เห็นแต่ก็พอจะสืบค้นได้ว่าเป็นโรงละครที่ทันสมัยที่สุดในเวลานั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ในคืนแรกมีคนมาดูหนังกว่าหกร้อยกว่าคน
โหเยอะนะครับ
นะครับพอทศวรรษที่สอง ได้กลายเป็น Royal Japanese ตอนแรกเป็น Japanese เฉยๆ พอทศวรรษที่สองได้ตาประทับตาแผ่นดินนะครับกลายเป็นโรงหนังญี่ปุ่นหลวงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีโรงหนังอื่นๆเกิดขึ้นมาอีกเพื่อแข่งขันกัน ในยุคนี้เป็นยุคหนังเงียบก็จะมีแตรวงนะครับนี่เห็นภาพแตรวงในสมัยก่อนแตรวงเล่นประกอบการฉายนะครับ
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยอาจจะเป็นวงออเคสตราหรือว่าเปียโนเดี่ยวอะไรพวกนี้แต่ในเมืองไทยเป็นแตรวงเป็นหลักเล่นประกอบการฉายหนังเพื่อให้เกิดความครึกครื้นไม่ให้มันเงียบเกินไป
ครับ โอ้โห นี่เราจำลองอะไรกันครับเนี่ยห้องนี้
อันนี้เป็นโรงหนังครับสมัยก่อนผสมผสานกับแบบสมัยใหม่นะครับ
ครับ
เราตั้งชื่อว่าโรงหนังอลังการ
โรงหนังอลังการ
แม้มันจะดูไม่อลังการ
ฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าอลังการเนี่ยเป็นชื่อของโรงละครหม่อมเจ้าอลังการซึ่งเป็นสถานที่แรกที่ฉายหนังในเมืองไทยที่ผมเล่าให้ฟังจากข้างบน
ครับผม อือฮึ ครับ
นะครับ
นั่นหมายความว่าวัฒนธรรมการดูหนังของคนไทยก็มีมาเป็นร้อยปี แต่ก่อนเขาก็นั่งกันในโรงหนังกันแบบเนี้ย
เป็นร้อยปีครับ ใช่ครับมหรสพที่ดึงดูดใจ ให้คนออกจากบ้านที่สำคัญที่สุดในช่วงพอมีหนังเข้ามาก็คือโรงหนังนี่แหละครับคนก็มากันทั้งครอบครัวโรงหนังสมัยก่อนเนี่ยใหญ่กว่าโรงหนังทุกวันนี้จุได้เป็นพันที่นั่ง
เป็นพันเป็นเก้าอี้อย่างนี้เป็นพันๆเลย
ใช่ครับ
แล้วนี่เห็นบอกว่าเครื่องฉายหนังนี่มีหลายแบบเลยครับ
ตัวนี้มันจะผสมผสานนะครับไม่ได้เรียงตามยุคสมัยเท่าไหร่อย่างนี่เป็นเครื่องฉายแบบมือหมุนยุคการฉายหนังแรกๆนะครับต่างประเทศก็จะฉายโดยใช้มือหมุนแบบนี้
ครับผม
นะครับอ่าฟิล์มก็จะเลื่อนลงไปนี่เราไม่ได้เปิดไฟขึ้นมานะครับก็จะมีแสงก็จะส่องผ่านให้เห็นภาพหน้าจอนะครับ
นี่ นี่ของจริงเลยฮะ
ครับของจริง
ข้างหน้านี่เห็นมีอุปกรณ์แปลกๆมากมายเลยครับคืออะไรครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับ
ด้านหน้าโรงหนังมีอุปกรณ์แปลกๆเพียบเลยครับคุณวิว
ครับที่เห็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับทั้งซ้ายและขวาเนี่ยมันเป็นในยุคหนังเงียบหนังเงียบมันเกิดขึ้นมาก่อนหนังเสียงอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ยุคที่บันทึกเสียงลงไปในฟิล์มไม่ได้แต่แล้วเนี่ยด้วยความที่มันเงียบเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์เพื่อให้เกิดความคลึกครื้นความสนุกสนานนะครับแต่ก่อนเขาฉายหนังเนี่ยเขาฉายเหมือนเรากลับบ้านมาดูทีวีทุกวันนี้นะครับเริ่มต้นได้หนังข่าว
ครับ ครับ
หนังข่าวแล้วก็หนังสั้นๆนะครับจบในตอนหนังภาคต่อภาคต่อนี่เหมือนละครโทรทัศน์ทุกวันนี้เลยเรียกว่าหนังซีเรียล พระเอกกำลังจะตกหน้าผาไม่รู้ว่าจะตกหรือไม่ตกก็ตัดจบดูต่อพรุ่งนี้ แล้วก็หนังเรื่องยาวปิดท้ายนะครับฉายตั้งแต่สองทุ่มถึงเที่ยงคืน
อ๋อ ครับ โอ้สมัยก่อนนอนดึกเนาะ
คนก็มาดูใช่ครับ
ครับวันนี้มีโอกาสได้มาอยู่กับว่าว่าทำการดูหนังของเราหลายร้อยปีที่ผ่านมาได้อยู่ในแบบว่าโรงหนังที่จำลองสมัยก่อนขอโอกาสลองนั่งชม
ครับ
บรรยากาศจริงๆฉายหนังจริงๆเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า
นี่นะครับจะเห็นเบิร์นนะครับพระเจ้ากรุงสยามนะครับพระเจ้ากรุงสยามเยือนกรุงเบิร์นธงช้างเผือกประดับอยู่ข้างบนนะครับ
โอ้โห อ่า โอ้โห นี่ของจริงๆเลย
ใช่ครับเป็นเหตุการณ์ที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสกรุงเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับนี่ขบวนเสด็จของพระองค์นะครับนี่พระองค์นะครับยกพระหัตถ์แตะพระมาลาสีขาวผ่านหน้ากล้อ้งไปแล้วแค่นั้นเอง
โอ ครับ
ในยุคนั้นเนี่ยฟิล์มยังมีขนาดสั้นๆนะครับประมาณแค่สี่สิบฟุตแล้วก็เขายังไม่มีเทคนิคการซูมหรือการแพนภาพช่างกล้องเนี่ยก็ต้องมาตั้งกล้องตรงที่คิดว่าจะเห็นคนที่ถูกถ่ายชัดที่สุดนะครับเขาก็เลือกมาตั้งตรงนี้นี่เป็นอีกหนึ่งเดือนเศษต่อมานะครับสิบสามกรกฎาคมสองสี่สี่ศูนย์นี่เป็นเรือพระที่นั่งลำเล็กที่กษัตริย์แห่งสวีเดนพระองค์นี้นะครับส่งไปรับในหลวงรัชกาลที่ห้ามา
ผม
ในหลวงรัชกาลที่ห้าขึ้นมานะครับทักทายกันตามธรรมเนียมยุโรปพระองค์ต่อมาเนี่ยน่าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่หกนะครับตอนนั้นยังเป็นมกุฎราชกุมารทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
ครับผม
แล้วก็มีพระราชวงศ์พระองค์อื่นๆตามขึ้นมา
ครับ
นะครับเราสืบค้นพวกนี้ได้เนี่ยเพราะว่า จากบันทึกของพระองค์นะครับพระราชนิพนธ์เรื่องไกลบ้านนะครับเราจะเห็นว่าพระองค์เขียนถึงไว้ว่ามีหนังฝรั่งเนี่ยถ่ายพระองค์เอาไว้นะครับทำให้เราได้ไปสืบค้นกลับไปที่ประเทศแม่นะครับก็คือสวิตเซอร์แลนด์กับสวีเดนแล้วก็ได้ฟิล์มภาพยนตร์สองม้วนนี้มา
ครับ ครับผม
อีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ถูกยกย่องให้เป็นผู้กำกับชั้นครู ผู้ซึ่งสร้างสรรค์ภาพยนตร์ในตำนานของเมืองไทย และเรื่องราวของศิลปะการวาดภาพร่างสองมิติที่ถูกถ่ายทอดลงบนแผ่นฟิล์มเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสยามประเทศ ที่พร้อมให้คุณผู้ชมได้รับรู้ ช่วงหน้าครับ